ชายคนหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองไม่มีใบหน้า เขาลุกขึ้นและเดินไปตามทางที่ตัวเองสร้างไว้ จนสุดทางมีผนังหนึ่งบานที่มีภาพวาดใบหน้าอยู่ เขาเติมรอยยิ้มลงไปบนภาพนั้น จากนั้นก็เตรียมตัวออกไปข้างนอก เมื่อไปถึงร้านขายของชำ เขาซื้อเครื่องดื่มหนึ่งขวด แต่พนักงานแคชเชียร์มองเขาด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนกำลังสงสัยว่าใบหน้าของเขานั้นจริงหรือเปล่า เขารู้สึกอึดอัด แต่ก็พยายามไม่สนใจและเดินต่อไป จู่ๆก็มีคนตั้งใจชนเขาอย่างแรง ระหว่างที่เดินต่อ เขาเริ่มสังเกตว่าผู้คนรอบข้าง ต่างจ้องมองเขาด้วยสายตาเคลือบแคลงและไม่เป็นมิตร เมื่อเห็นแบบนั้นรอยยิ้มของเขาค่อยๆจางหายไป ใบหน้าของเขากลายเป็นสีหน้านิ่งเฉยไร้อารมณ์ ขณะนั่งอยู่บนรถบัส เด็กผู้หญิงคนหนึ่งหันมามอง และส่งยิ้มให้เขา เมื่อเห็นรอยยิ้มของเธอ เขาก็ยิ้มตอบทันที แต่ในวินาทีนั้นเอง ชายอีกคนที่อิจฉากลับลุกขึ้นมาขวางสายตาเขาไว้ รอยยิ้มของเขาค่อยๆหายไปอีกครั้ง เมื่อเขาลงจากรถบัสเผลอชนคนคนหนึ่งเข้าโดยไม่ตั้งใจ และจ้องกลับไปด้วยสายตาโกรธเคือง เขาไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นกำลังยิ้มอยู่ก่อนหน้านั้น แต่เมื่อเห็นความโกรธของเขา รอยยิ้มของอีกฝ่ายก็หายไปเช่นกัน ในตอนนั้นเองเขาจึงเข้าใจว่าการแสดงออกของเขาสามารถพรากรอยยิ้มของคนอื่นไปได้เช่นกัน